วันฮาโลวีนเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานของปีครับสำหรับหลายๆคนที่ชื่นชอบในการแต่งตัวและแต่งหน้าลุคสยองขวัญ แต่ไม่ใช่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งหนึ่งในกวางโจวมณฑลกวางตุ้ง ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ผู้โดยสารจะถูกสั่งให้ลบเครื่องสำอางที่น่ากลัวออกก่อนเข้าสถานีครับ เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นกระแสไวรัลที่มีคลิปแสดงให้เห็นถึงโต๊ะกำจัดเครื่องสำอาง ซึ่งมีน้ำยาทำความสะอาดผิวหน้าม้วนกระดาษทิชชู่ และก็ถังขยะเตรียมเอาไว้ให้ โดยหญิงสาวหลายคนยืนอยู่รอบโต๊ะ โดยใช้สมาร์ทโฟนเป็นกระจกในการเช็ดเครื่องสำอางครับ ในช่วงกิจกรรมวันฮาโลวีน หากผู้โดยสารแต่งหน้าน่ากลัว เราจะขอให้ลบเครื่องสำอางก่อนเข้าสถานี ตัวแทนจากรถไฟฟ้าใต้ดินกวางโจวกล่าว โดยสถานีจะมีข้อห้ามเช่น การเดินเท้าเปล่า ไม่สวมเสื้อ การแต่งหน้าหรือว่าการแต่งกายแปลกๆ ในลักษณะที่อาจจะทำให้เกิดความตื่นตระหนก เนื่องจากอาจจะทำให้ผู้โดยสารนั้นหวาดกลัวได้ โดยกฎดังกล่าวนี้ใช้กับสถานีแฮงซิเชียงหลง ที่อยู่ใกล้ๆกับสวนสนุกเชียงหลงพาราไดซ์ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเป็นหนึ่งในสวนสนุกที่มีชื่อเสียงที่สุดในกวางโจว และเป็นที่รู้จักจากการจัดกิจกรรมธีมฮาโลวีน เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก บางคนเสียดายที่หลายคนต้องลบเครื่องสำอางทิ้ง ทั้งที่แต่งหน้ากันมานานหลายชั่วโมง และก็เป็นแค่ช่วงเทศกาลนี้เท่านั้น คนทั่วไปน่าจะเข้าใจ แต่ก็มีบางคนที่สนับสนุนเพราะว่าการแต่งหน้าแต่งตัวที่ดูน่ากลัว อาจจะสร้างความตื่นตกใจให้กับคนอื่นได้